เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจัดรถสปอร์ตในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี มาให้ชม หนึ่งลำนะฮะเป็นเจ้า YAMAHA YZF R สิบห้า ครับลูกค้านะ ตัวนี้นะฮะเป็นตัว วี สี่ ครับลูกค้าและที่สำคัญลูกค้าซื้อคันนี้ไปนะฮะได้ของแต่งแถมไปเลยครับ เกือบ สิบ รายการนะฮะลูกค้ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะฮะอย่างแรกครับลูกค้าชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีดำสวยๆกริบๆแบบนี้นะครับผมนะคันนี้โหลดหน้ามาให้นะประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับลูกค้ามีชิวหน้าแต่งมาให้กระจกนะครับผมนะแล้วก็มีกระจกเนี่ยมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะมีนี่เลยกันล้มหน้ากลางและหลังนะครับท่อแต่งนะเป็นท่อปลายทรงแอโร่นะครับลูกค้านะมีท้ายสั้นมาให้และไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาให้เช่นเคยครับลูกค้าสวยๆสภาพดีๆแบบนี้เลยนะฮะลูกค้ารถเท่มากเงาๆเลยนะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับมาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี และโช้คหน้า Upside Down ครับลูกค้ารถทรงสวยมากๆนะครับผมนะนี่มีการแฮนด์มาให้ด้วยนะแต่งโทนแบบว่าสไตล์ดำทองนะครับลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อย เจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเพียงเท่านั้นเองนะครับชุดสีตัวรถนี่คือสวยๆเงาๆกริบๆเลยโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบครับลูกค้าคันนี้ได้ท้ายสั้นพับได้มาให้ด้วยนะทรงสวยๆโด่งๆแบบนี้เลยนะฮะรีบมาจัดกันได้เลยนะฮะรถเท่ๆแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะฮะ อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ดูนะ รถเท่มากมีกระจก ที่มีไฟเลี้ยวในตัวมาให้ด้วยนะฮะลูกค้าสวยๆเลยนะครับรีบมาจัดได้นะฮะสีดำนานๆเข้ามาทีหายากมากนะครับสีดำนะหากใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับลูกค้ามีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับลูกค้าสวัสดีครับ